ทำแบบไอเนี่ยที่เขาฮิตๆกันนะ ที่ว่าเป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะครับ แล้วก็ทำหน้าซิ่งนะทุกคนอีก7 เดือนกลับบ้านถ่าย125ให้ดู
ขณะนี้คุณกำลังฟังรัฐมอนเรดิโอ You are listening to DJ Mansai Remix.
A few moments later.
โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทับทิมนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาใส่ฟอร์ซ่าเองนะนี่ตัวนี้ราคา70 กว่าบาท ส่งฟรี นี่ทับทิมของเดิมมันจะเป็นสีแดงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ใครที่ขับฟอร์ซ่าขับเวฟดีมจิอโน่แป๊บนึงนะดีมเจียโน่อะไรอีกวะ เยอะอยู่มันใส่ได้หลายรุ่นอยู่ผมก็ลืมนี่อันนี้ของเดิมฟอร์ซ่าเทียบกับตัวนี้ที่สั่งมา70 กว่าบาทถือว่าใกล้เคียงกันนะครับดูข้างหลังฟอร์ซ่ามันจะเป็นแบบนี้ มีตัวนี้ อันนี้ไม่มีเรียบ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมนะเดี๋ยวต้องไปรอดูส่วนตัวข้างหน้าอันนี้เป็นเดิมติดรถ ผมสั่งมาเปลี่ยนนานแล้วแหละข้างหน้าเป็นสีขาวเหมือนกัน เพราะว่าจะทำแบบไอเนี่ยที่เขาฮิตๆกันนะที่ว่าเป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะครับ แล้วก็ทำหน้าซิ่งนะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวก็จะมาวัดให้ดูขนาดมันเท่าไหร่ เดี๋ยวเริ่มจากของเดิมฟอร์ซ่าเลยกันติดรถนะครับตัวนี้ผมจะวัดจากตรงนี้เลยนะประมาณ89ยาว89ความกว้าง30เท่าไหร่วะไม่ถึง35นะทุกคนประมาณ34จุดเท่าไหร่แหละ35แหละตีไป35เลยแล้วกันตอนนี้ที่สั่งมา70 กว่าบาท ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ 89 นิดๆ อันนี้ก็เท่ากัน 35 ก็ใส่น่าจะได้นะครับทุกคน นี่ประมาณนี้เทียบกัน มันจะสวยกว่ากันนะครับ อันนี้ของเดิมติดรถเป็นสีแดง สั่งสีขาวมาใส่ก็จะคีนๆ เพราะว่าข้างหน้าเราเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีขาวแล้วนะครับ นานแล้วนะทุกคน ส่วนอันเนี้ยฝาปั๊ม นึกว่าสั่งมามันจะได้สองข้าง ได้อันเดียวเฉยเลย เดี๋ยวรอสั่งอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน นี่ ไม่กล้าใส่ว่ะทุกคน ตอนแรกสั่งมาสวยดีนะครับ แต่ดูเนื้องานแล้วไม่กล้าใส่ เหมือนของคามุอิเลยนะ นี่รูปทรง คามุอิน่าจะงานเนียบกว่า เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะใส่ไหม กลัวน้ำมันหก นี่ส่วนทับทิม ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ ก็เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดู จะถ่ายตอนเสร็จเลยนะครับ ตอนใส่น่าจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัดนะทุกคน ตอนนี้ฝึกงานอีกกี่เดือนวะ 7 เดือน ก็ได้กลับบ้านไปถ่าย 125 ละ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อีก 7 เดือนกลับบ้านถ่าย 125 ให้ดู ส่วนคลิปล่าสุดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลับบ้านรอบแรก ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ไปดูคลิปนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับทุกคน ไม่ได้พูดนานและลืมหมดแล้ว ทำแต่งานนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นตอนเสร็จให้ดูนะครับ ไปละ let's go.
ขณะนี้คุณกำลังฟังรัฐมอนเรดิโอ You are listening to DJ Mensai Remix.